พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆกับผมพงศธร ลีลาประชากุล
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
ข่าวดีสำหรับนักลงทุนนะครับผ่านไปไตรมาสแรกของปี 2024 นี้หุ้นโลกให้ผลตอบแทนเป็นบวกนี่คือเกือบ 10% เลยนะครับคำถามก็คือว่าตกรถไปหรือยังนะครับแหมก็ขอมาแจ้งข่าวดีนะครับเราเชื่อว่ายังนะครับก็มาคุยกันเนี่ยครับสัปดาห์นี้คุณอยู่กับผมนะครับพงศธร ลีลาประชากุลในฮั่นแน่แชร์รอบโลกเราจะมาคุยอัปเดตเพิ่มเติมจากคลิปในครั้งที่แล้วนะครับว่าณตอนนั้นเนี่ยเรามีการฉายภาพกรอบการประเมินการลงทุนของเรา Investment Framework มาดูกันซิว่า Risk Reward ของการลงทุนในตลาดหุ้นโลกนั้นทำไมเราเชื่อว่ายังคงดูดีอยู่ขาขึ้นยังดำเนินต่อแล้วก็จะกว้างขึ้นด้วยสัญญาณของข้อมูลเศรษฐกิจการเติบโตกำไรมีพัฒนาการเชิงบวกอย่างไร Valuation Sentiment ตอนนี้บ่งชี้ถึงความกังวลหรือยังขอคิดไม่ไวนะครับเราเชื่อว่ายังแล้วก็จะมาปิดท้ายนะครับว่ากองทุนที่เราคัดสรรกันมานะครับเพื่อมาตอบรับกับภาพบวกของเราในฝั่งการลงทุนตลาดหุ้นโลกนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จะขอไล่เรียงไปตามลำดับจากที่ผมเล่ากันมาเกริ่นไปตอนต้นคลิปดังนี้เลยนะครับมาที่ประเด็นแรกก่อนนะครับทิศทางของการเติบโตเศรษฐกิจนะครับผ่าน Growth Momentum Indicator ตัวหนึ่งที่มันมีความน่าเชื่อถือมากๆจาก Research Partner ของเราเองเนี่ยก็คือ Global Wave นะครับนอกเหนือจากที่มันทำจุดต่ำสุดไปแล้วในเดือนมกราคมปีนี้เองเนี่ยล่าสุดข้อมูลของเขาก็คือขึ้นต่อไปเดือนที่ 3 ติดต่อกันนะครับจากสถิติในอดีตที่ผมเล่าไปในคลิปครั้งที่แล้วเองเนี่ยขาขึ้นของ Global Wave นั้นมันใช้ระยะเวลากินโดยเฉลี่ยประมาณ 2 ปีนะครับโดยผลตอบแทนของหุ้นโลกเองเนี่ยช่วงปีแรกนับตั้งแต่ที่ดัชนี Global Wave ทำจุดต่ำสุดนั้นให้ผลตอบแทนเฉลี่ยบวกถึง 16% เลยนะครับโดยในปีที่ 2 จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยบวกอีก 8% รวมกันออกมาก็คือ 2 ปีนี้มีโอกาสจะให้ผลตอบแทนรวมกันคือ 26% นะครับ อาจจะบวกเลขกันคิดว่าผมบวกผิดใช่ไหมครับ16บวก8ทำไมออกมาได้26นะครับจริงๆควรจะเป็น24หรือเปล่าความเป็นจริงแล้วมันคือการทบต้นเนี่ยครับเพราะว่า 8% เมื่อทบต้นจาก 16% ที่ได้ในปีแรกนั้นมันก็จะออกมาเป็น 26% นะครับแต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับสาระสำคัญก็คือว่านับตั้งแต่ที่ดัชนี Global Wave ไปทำจุดต่ำสุดนั่นเองเนี่ยในเดือนมกราคมมันขึ้นมาแล้วเนี่ยคือ9จนถึง 10% เลยนะครับ ก็กลัวว่ามันจะร้อนแรงเกินไปหรือเปล่าก็ไปดูกันนะครับ11 ครั้งในอดีตนะครับของดัชนี Global Wave ที่ได้ทำจุดต่ำสุดนั่นเองเนี่ยมันมีแพทเทิร์นที่คล้ายๆกันกับขาขึ้นของหุ้นรอบนี้3 ครั้งนะครับครั้งแรกสุดคือปี 1993 ครั้งที่ 2 คือปี 2009 แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ไปเจอกันก็คือในยุคปี 2020 เนี่ยครับ ก็อย่าตกใจไปนะครับ เพราะว่าขาขึ้นเองเนี่ยบางครั้งมันอาจจะขึ้นได้แรงเหมือนกับรอบนี้เนี่ยครับ สิ่งที่ตามมานะครับจากดัชนี global wave ก็คือเวลามันทำจุดต่ำสุดและปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองเนี่ย region sector ที่มีความเป็น cyclical นั้น ส่วนใหญ่แล้วให้ผลตอบแทน outperform นะครับเมื่อเทียบกับภาพรวมตลาด ก็เป็นที่มานะครับว่าเวลาขาขึ้นทีไรมาเองเนี่ยภาพเศรษฐกิจมันก็จะคงสอดรับนะครับมีโมเมนตัมเชิงบวก ก็จะเป็นหนุนหุ้นที่มัน sensitive กับการเติบโตเศรษฐกิจ อย่างเช่นหุ้นกลุ่ม cyclicals คราวนี้ผมขอไขข้อข้องใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนักลงทุนที่กังวลว่าหุ้นมันก็ขึ้นมาแรงจริงๆ ในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมานะครับดัชนี S&P 500 นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงมีนาคมเองเนี่ยบวกทุกเดือนติดต่อกัน รวมกันคือ 5 เดือนนะครับและผลตอบแทน 5 เดือนนี้รวมกันเนี่ยเกินกว่า 20% เอ๊ะมันขึ้นมาเร็วเกินไปไหมควรน่ากังวลหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอดีตเนี่ยคือเกือบ 20 ครั้งนะครับในรอบ 100 ปี แล้วก็ไปคัดมาดูนะครับ มีครั้งไหนบ้างไหมในอดีตที่ดัชนี S&P 500 บวก 5 เดือนติดกัน แล้วผลตอบแทนของ 5 เดือนนี้รวมกันเกินกว่า 20% ก็ต้องบอกว่ามีนะครับไล่เรียงมาตามตารางนี้เลยนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับกลายเป็นว่าเวลาเห็นดัชนีของ S&P 500 ให้ผลตอบแทนในช่วง 5 เดือนดีขนาดนี้ ผลตอบแทนหลังจากนี้ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นบวกนะครับ แล้วก็เป็นบวกแบบแข็งแกร่งด้วย ก็จะกลับมานะครับว่าขาขึ้นใด ๆ ของหุ้นก็ตามเองเนี่ย มันมีstory ที่ต่างกัน แต่ครั้งนี้เราเชื่อว่า driver อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากภาพของการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่มันแข็งแรงขึ้นแล้ว การเติบโตกำไรจะเป็นตัวสร้าง return ที่ดูดีด้วย ซึ่งผมก็จะขออนุญาตเล่าไล่เรียงตามลำดับหลังจากนี้เลยนะครับ เริ่มกันที่การฟื้นตัวเศรษฐกิจตอนนี้นอกเหนือจากเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วมันก็เป็นวงกว้างขึ้นด้วย Research Partner ของเรานะครับมีการจัดทำ Index เนี่ยเพื่อไปดูสุขภาพของทั้งเศรษฐกิจรายประเทศรายภูมิภาค จนถึงเรื่องของพื้นฐานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับรวมกันออกมาเนี่ยคือหลาย 10 Indicators มากเลย ก็ไปดูนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับที่ตอนนี้บ่งชี้มาว่าทิศทางของสุขภาพเหล่านี้มีพัฒนาการเชิงบวก ณตอนนี้มีถึง 84%นะครับของดัชนีทั้งหมดที่บ่งชี้มาว่าสุขภาพของสิ่งที่เขาเข้าไปจับเองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในฝั่งของรายประเทศ หรือว่าในรายอุตสาหกรรมนั้น มันเป็นทิศทาง bullish และ neutral ซึ่งมันฟื้นตัวขึ้นจากเดือนที่แล้วนะครับที่อยู่ประมาณ 70% ณตอนนี้ระดับ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้คือสูงสุดในรอบ 30 เดือนนะครับแล้วก็พัฒนาการเชิงบวกที่เราเห็นเองเนี่ยมันแผ่ซ่านกว้างขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ indicator ที่น่าสนใจมีดังนี้นะครับขอหยิบยกมาทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกก็คือในฝั่ง Semiconductor Memory ยังเป็นทิศทางที่ขาขึ้นค่อนข้างแข็งแรงเลย ตัวที่2นะครับยอดการสั่งซื้อที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ที่เอาไปใช้ในฝั่ง Robotics Automation อันนี้ก็มีทิศทางที่พัฒนาการเชิงบวกด้วย ตัวที่3นะครับก็คือเรื่องของ Service การบริการ โดยเฉพาะในฝั่งการท่องเที่ยวก็กลับมามีโมเมนตัมที่ดีขึ้น แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้คือ highlight specific มากๆ กับประเทศอันนึงนะครับที่ตอนนี้เราก็เชียร์ให้เป็น Trading Idea ด้วย ประเทศเกาหลีเนี่ยครับเริ่มเห็นพัฒนาการเชิงบวกในฝั่งของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับที่น่าจะมี net interest income หรือว่ารายได้จากส่วนต่างดอกเบี้ยนั้นมีทิศทางขาขึ้นเช่นเดียวกัน ก็กลับมาย้ำนะครับ ตอนนี้ในฝั่งข้อมูลเศรษฐกิจนั่นเองเนี่ยเริ่มเห็นพัฒนาการเชิงบวกที่เป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น แล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วย คราวนี้มาดูในฝั่งของตลาดหุ้นกันบ้างนะครับ นอกเหนือจากภาพเศรษฐกิจที่มันขึ้นเป็นวงกว้าง หุ้นก็เริ่มขึ้นเป็นวงกว้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมหยิบยกมาหลักๆเองเนี่ยตัวเลขทั้งหมด 4 ตัวน่าสนใจนะครับ มาที่ตัวแรกกันนะครับ หุ้นในดัชนี S&P 500 เกือบ 200 ตัวนะครับ ให้ผลตอบแทนดีกว่าภาพรวมตลาดแล้ว ซึ่งอันนี้มันจะไม่เหมือนกับปีที่แล้วนะครับ ที่ฉายภาพออกมาเองเนี่ยหุ้น Magnificent Seven หรือว่า 7 นางฟ้านั้น เป็นตัวนำตลาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเนี่ยครับหุ้นนอก Mag 7 นะครับ ก็คือ 493 ตัวที่เหลือเนี่ย contribute to return ของ S&P 500 นี่คือเกือบ 2 ใน 3 นะครับ ถ้าเทียบกับปี 2023 นั่นเองเนี่ยคือ contribute to return เพียงแค่ประมาณ 40%เท่านั้นเอง ถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของภาพภูมิภาคแล้ว ดัชนีที่จัดทำโดย MSCI นะครับ อันนี้เขาไปทำ performance ของหุ้นเนี่ยทั่วโลกเลย คือเกือบ 50 ประเทศนะครับ ตอนนี้มีถึงเกือบ 40 ประเทศนะครับ ในปี 2024 ที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกแล้ว แล้วก็มี 10 กว่าประเทศนะครับ ที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าประเทศสหรัฐด้วย สุดท้ายนะครับ อันที่ 4 เริ่มเห็นการ outperform ของหุ้นกลุ่ม cyclicals ที่เรารอคอย อันนี้ก็จะสอดคล้องกับทิศทางของ global wave ที่เป็นขาขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา หุ้นกลุ่ม cyclicals ที่ให้ผลตอบแทนดีนะครับ ประกอบไปด้วยหุ้นกลุ่ม energy materials และ industrials ก็กลับมานะครับ เวลาทิศทางขาขึ้นมันออกมาเป็นวงกว้างนั่นเองเนี่ย มันบ่งชี้นะครับว่าการขึ้นรอบนี้มันน่าจะมีเสถียรภาพ แล้วก็แข็งแรงอย่างต่อเนื่องด้วย คราวนี้มาตรวจดูสุขภาพในฝั่งของการเติบโตกำไรกันนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมฉายภาพไปเองเนี่ย เรามีการทำ earnings growth model projection โดยไปวัดจากพฤติกรรมของสินทรัพย์ที่มันอ่อนไหวกับการเติบโตเศรษฐกิจนะครับ เรียกกันเท่ๆนะครับว่า growth sensitive asset นะครับ ซึ่งเดือนที่แล้วเราวัดกันออกมาว่า การเติบโตกำไรของหุ้นโลกในอีก 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ประมาณสัก 7% ข้อมูลล่าสุดบ่งชี้มาแล้วนะครับ มันไม่ใช่ 7 มันดีขึ้นมาที่ 12% แล้วนะครับ ซึ่งไอ้ 12% เนี่ยเป็นระดับที่แข็งแรงนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าการเติบโตให้ผลตอบแทนของหุ้นหลังจากนี้ ก็จะถูกขับเคลื่อนมาจากการเติบโตกำไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการเติบโตกำไรมันแข็งแกร่งนั่นเองเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวสร้างทำให้ผลตอบแทนมันดีขึ้นไปด้วย ติดตามกันดูนะครับ เดี๋ยววันที่ 12 เมษายนในช่วงที่พวกเรากันหยุดพักผ่อนสงกรานต์กัน ในฝั่งสหรัฐเขาจะเริ่มรายงานผลประกอบการประจำไตรมาส 1 ปีนี้กันแล้วนะครับนำโดยหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยครับเดี๋ยวตัวใหญ่ๆจะตามมาหมดนะครับและถ้ามีอะไรน่าสนใจผมจะขอมาอัปเดตให้กับทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง ถัดมานะครับมาดูในฝั่งของ valuation นอกเหนือจากทิศทางของการเติบโตกำไรที่เชื่อว่าแข็งแรงแล้ว ทิศทางของเงินเฟ้อรวมถึงเฟดเองเนี่ยเราเชื่อว่าอยู่ในพัฒนาการเชิงบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยล่าสุดนั้นเองเนี่ยเฟดเองก็ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดว่าปีนี้เนี่ยแหละเขาจะลดดอกเบี้ย ซึ่งก็น่าจะช่วยทำให้ภาวะทางการเงินนะครับหรือว่า financial conditions ยังคงผ่อนคลายอยู่ ผ่อนคลายแล้วมันมีผลยังไงกับเรื่องของ valuation นะครับผมขอแปะชาร์ตไปดังนี้เลยนะครับปั้งนะครับเส้นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นการวัดในฝั่งของ financial conditions ว่ามันผ่อนคลายมากน้อยขนาดไหน ผมมีการกลับแกนนะครับ หมายความว่าถ้าเส้นสีแดงเองเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นในชาร์ตอันนี้ ก็คือทิศทางสภาวะทางการเงินยังคงผ่อนคลาย สภาพคล่องในระบบยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวหนุนนะครับทำให้ valuation multiples ของหุ้นโลก ที่ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ประมาณสัก 17-18 เท่า forward PE นั่นเองเนี่ยสามารถที่จะเทรดสูงกว่าค่าเฉลี่ยได้ ตอนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 0.5 SD นะครับ เมื่อเทียบกับระยะยาว ก็มองว่าไม่ได้ตึงจนกระน่ากังวลไป ด้วยการที่ภาพเศรษฐกิจ การเติบโตกำไร แล้วก็ทิศทางการลดดอกเบี้ย มันรอเราอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเห็นหุ้นเนี่ยสามารถ sustain ซื้อขายที่ valuation สูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยแบบนี้ต่อไปได้ และอีกมุมหนึ่งนะครับในฝั่ง investment framework ของเราไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเป็นตัวที่เราจับตาเป็นพิเศษนะครับ ก็คือ sentiment ของนักลงทุนนะครับ ถ้าทุกคนเองเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรือมากๆนะครับ aggressive สุดๆ เปิดรับความเสี่ยงเองเนี่ยจนกระทั่งลืมเรื่องของความเสี่ยงไปเลย จุดนั้นเป็นควรจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับ เราไปดูมาหลายๆ จุดนะครับแล้วก็blend กันออกมานะครับ ตอนนี้เรายังคงเชื่อว่า sentiment ของนักลงทุนถึงแม้เป็นบวก แต่ก็ยังคงไม่ได้เป็นบวกจนกระทั่งน่ากังวลนะครับ ในทีมเรามีการจัดทำ regime ของ sentiment indicator นี้ย้อนหลังกลับไปหลายสิบปีนะครับ ผ่าน indicator หลักๆ 3 ส่วนก็คือเรื่องของ financial conditions market breadth ไปถึง survey base นะครับ ไปดูว่านักลงทุนตอบแบบสอบถามมาเองเนี่ยบู๊มากๆ หรือว่ากลัวมากๆ คิดกันออกมานะครับ ไปใช้โมเดลเพื่อไปจับเนี่ยครับปัจจุบันนี้ sentiment ยังอยู่ในสภาวะปกตินะครับ ซึ่งเวลาตลาดอยู่ในสภาวะปกติเองเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วมันจะกินเวลาประมาณสัก 60%ของสิ่งที่เคยผ่านมาทั้งหมด ก็คือช่วงที่ไม่ได้ร้อนเกินไป ไม่ได้เย็นเกินไป ค่าเฉลี่ย return ของหุ้นโดยรวมหลังจากนี้เองเนี่ยอยู่ประมาณ 10%เลยนะครับ แล้วก็ hit rate เองเนี่ยค่อนข้างสูงด้วย แต่ก็อย่างที่ผมเล่านะครับ มันคือค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าในอดีตเองเนี่ยถึงแม้ sentiment อาจจะอยู่ในระดับที่ปกตินะครับ แต่ก็อาจจะเห็นบางช่วงที่ผลตอบแทนติดลบได้ ถ้าไปเจอกับสภาวะที่ไม่เอื้อประสงค์ แน่นอนครับ การลงทุนหุ้นมีความเสี่ยง มีความผันผวนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าดูจาก Risk Reward ทั้งหมดที่ผมเล่ามาทั้งในฝั่งของ Fundamentals Valuation และ Sentiment นี้ เราเชื่อว่าทิศทางการลงทุนยังคงสดใสนะครับ ก็จะกลับมาเป็นคำแนะนำของเรานะครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่มีสถานะที่ยังไม่เต็มนะครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ต้องการตั้งใจไว้ในฝั่งของการลงทุนหุ้นโลกนั้น แนะนำให้ซื้อนะครับ โดยกองทุนที่เราคัดสรรกันมานะครับ ก็มีหลักๆหลายมุมมากเลย จะขอหยิบมาทีละมุมนะครับ ที่มาคุยกันในสัปดาห์นี้ มุมแรกนะครับ หากท่านต้องการที่จะ build core portfolio กองทุนขวัญใจนะครับ KKP GNP กองนี้เองเนี่ย feed ไปยังหากองแม่ที่จัดการโดย Capital Group นะครับเขามี Fund Manager เองเนี่ยแบ่งกันบริหารเงินแต่ละส่วนเนี่ยประมาณเกือบ 10 คนเลย Track Record ระยะยาวหลายสิบปีเองเนี่ย outperform ตลาดมาเรื่อยๆ มาเรียงๆ สถานะของเขาในฝั่งหุ้นที่มีความเป็น Tech Titans หรือว่า Magnificent Seven นั้นก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ อยู่ประมาณสัก 10%เทียบกับภาพรวมตามน้ำหนักตลาดเองเนี่ยนั่นคือเกือบ 20 เลย ก็บ่งชี้นะครับว่าณตอนนี้ยังดูสดใสนะครับ ถ้าอยากที่จะหากองทุนที่เป็น Core Portfolio ในฝั่งตลาดหุ้นโลก KKP GNP ตอบโจทย์คุณนะครับ กองที่ 2 นะครับ ชื่อ KKP G Value กองนี้เน้น contrarian นะครับ หมายความว่าหุ้นอะไรที่มันอยู่นอกสายตา หุ้นอะไรที่มันถูกลงโทษมาเยอะๆ แล้วมัน mismatch กันเองเนี่ย ระหว่างพื้นฐานกับราคาที่ซื้อขายในตลาด Fund Manager จะเข้าไปลงทุนนะครับ กองนี้เพิ่ง IPO ไปนะครับ ณ ตอนนี้ทุกท่านถ้าต้องการที่จะลงทุนเพื่อต้องการจะมาเสริมสร้าง Satellite Investment ในฝั่งของภาพรวมหุ้นโลกนั้น กองนี้เปิดทำการซื้อขายแล้วนะครับ น่าสนใจมาก ๆสำหรับต้องการที่จะหาไอเดียที่มันแตกต่าง แล้วก็ต้องการจะไป capture alpha opportunities จากการที่หุ้นโลกที่เราเชื่อว่าจะขึ้นเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น ไอเดียถัดมานะครับ ไอเดียที่ 3 จะเป็นการลงทุนในฝั่งของ region ที่เรายังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่ มุมมองนั้นก็คือการลงทุนในฝั่ง EMX China ผ่านกองทุนที่เรียกว่า KKP EMXCN นะครับ กองนี้ก็คือเป็น Passive Fund นะครับ เพื่อที่จะไป capture ผลตอบแทนของหุ้น emerging markets ที่ไม่รวมจีน เราเชื่อว่าทิศทางขาขึ้นในฝั่งของเศรษฐกิจโลกที่ดีแบบนี้เองเนี่ย เศรษฐกิจในฝั่งของ emerging markets นั่นเองที่มีความเป็น cyclical ก็ควรจะได้ประโยชน์นะครับ valuation ยังคงน่าสนใจ หนำซ้ำเองในเรื่องของ earnings fundamentals นั้น ก็ยังอยู่ในทิศทางที่แข็งแรงด้วย โดยเฉพาะในฝั่งของการเติบโตการส่งออกและ semiconductor cycle กลุ่มถัดมานะครับคือกลุ่ม trading idea ที่เราเพิ่ง initiate ไปในวันที่ 11 มีนาคม ผ่านตลาดหุ้นเกาหลีนะครับกองทุนที่เราคัดสรรกันมามีทั้ง FIF แล้วก็ ETF นะครับ FIF ในเมืองไทยเองเนี่ยก็จะอยู่ในฝั่งของ SCB ชื่อ SCB KEQTG แล้วก็ถ้าเกิดเป็นฝั่ง ETF กองแม่ของกอง FIF อันนี้ก็คือ EWY นะครับ Track ดัชนี MSCI Korea โดย Investment Thesis ของการลงทุนในตลาดหุ้นเกาหลีนะครับหลักๆมี 3 ข้อ ข้อแรกนั้นก็คือขาขึ้นของ Semiconductor นั่นเองเนี่ยน่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับการลงทุนหุ้นเกาหลีนะครับเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่ในประเทศเกาหลีนั่นเองเนี่ยหลักๆก็คือ Samsung กับ SK Hynix นั้น มันมีน้ำหนักที่เยอะมากในดัชนีหุ้นของเขานะครับ ก็น่าจะสร้างผลประโยชน์ให้กับ Return ของหุ้นเกาหลีด้วยในภาพรวม เรื่องที่ 2 นะครับ อันนี้ specific มาก ๆ เกาหลีจะมีการ launch corporate reform ที่เรียกว่า value up program นะครับ อันนี้คล้ายๆกับญี่ปุ่นนะครับ ที่ launch กันแบบจริงจังในปี 2023 ส่งผลทำให้เกิดการ re-rating เองเนี่ย 20-30%เลย เกาหลีกำลังเริ่มทำนะครับ และตอนนี้เราเริ่มเห็นรายละเอียดมาเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเราเชื่อว่าจะมีการใช้จริง ๆ เองเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ติดตามกันดูนะครับ และถ้ามีอะไรคืบหน้า ผมก็จะขอมาเล่าให้กับทุกคนฟังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ อันนี้คือ Catalyst คล้ายๆกับภาพการลงทุนในฝั่ง emerging markets โดยรวมเลย ถ้าเฟดมีการลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับ จากสถิติในอดีตแล้วหุ้นเกาหลีให้ผลตอบแทนดีที่สุดนะครับในกลุ่ม emerging markets ด้วยการที่เรามองว่าหุ้นเกาหลีมี upside ที่ดีในระยะสั้นนะครับ trading idea ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ และถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลง recommendation ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ profit taking หรือว่า stop loss ก็ตาม พวกเราก็จะมารายงานให้กับทุกท่านทราบนะครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับ อันนี้คืออยู่ในฝั่งของ sector ที่เรายังคงมีมุมมองเชิงบวกนั้นประกอบไปด้วย 4 sector เหมือนเดิมนะครับ คือ Semiconductor Energy Communication Services และ Consumer Staples ตัวที่เราไฮไลท์หลักๆเองเนี่ยก็จะอยู่ในฝั่ง Semiconductor แล้วก็ Energy นะครับ 2 ตัวนี้เนี่ยทำงานดีมาก สามารถลงทุนได้นะครับ ผ่านกองทุน KKP Semicon แล้วก็กองทุน KT Energy แต่ขอย้ำนิดนึงนะครับไอตัว KT Energy ตอนนี้ยังไม่ใช่ topic ของเรานะครับ แต่เพื่อมาตอบรับกับวิวของเรา เรามองว่า KT Energy ตอนนี้ตอบโจทย์นะครับ สำหรับท่านนะครับที่ต้องการความสะดวกสบายในการลงทุนตลาดหุ้นโลก เอ๊ะทำไมพวกเราแนะนำกันมีหลายกองเยอะแยะจังเลยนะครับ แล้วก็มีการเข้ามีการออกระหว่างทางเต็มไปหมดนั่นเองเนี่ย มีทางเลือกอันหนึ่งที่สะดวกสบายมากๆนะครับ ผ่าน Mandate Service ของเรานะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของ Equity Mandate นะครับ คือลงทุนหุ้น 100% ตามสัดส่วนการลงทุนที่ทางทีม Advisory ของเรานะครับ ประกอบไปด้วย CIO และ IS มีการให้วิวชอบประเทศไหน ชอบ sector ไหน คัดสรรกองทุนมาเพื่อมา match กัน ออกมาเป็นแพ็กเกจแล้วก็นำไปสู่เรื่องของผลตอบแทน ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าวิวของเราเองเนี่ยที่ให้กันมาผสมกันปนเปออกมาแล้ว Return ดูดีนะครับ เมื่อเทียบกับเพื่อนๆ รวมถึงเทียบกับ Benchmark ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็น one stop solution ให้กับลูกค้าที่ต้องการความสบายๆ ในแง่ของการจัดการการลงทุนนะครับ สำหรับครั้งนี้ฮั่นแน่แชร์รอบโลกขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปของพวกเรานะครับแหมเหมือนเช่นเคยต้องอะไรนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับ ยิ่งได้ยิ่งดีเลย เวลามีคอนเทนต์ดีๆ จากทางช่อง Edge Invest ของเรานี้ มันก็จะไปขึ้นฟีดแรก ๆ บน YouTube App ของทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ แล้วผมก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยไปนะครับรำวงเล็กน้อยนะครับ วันนี้วันดีปีใหม่นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
เราจะพาคุณไปรู้จักกับการลงทุนรอบโลกพร้อมบทวิเคราะห์เจาะลึกจากนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile ดาวน์โหลดแล้วลงทุนกันได้เลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile